อ
จะบอกว่าพูดถึงหนังผีคุณผู้ชมขามันไม่ได้มีแค่ผีที่น่ากลัวน่ากลัวนะไอ้
ค่ะ
อืม
ผีสวยๆเนี่ยเขาก็มีกันเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐจะพาไปดูผีสวยๆจากหนังดังๆกันบ้างดีกว่า
อ๋อ
บอกเลยว่าในจอเนี่ยหลอนแค่ไหนก็แล้วแต่ชีวิตจริงสวยใจละลายเลย
ป๊าด
มาเริ่มกันที่ผีใบข้าวหน่อยดีกว่ากำลังฮอตฮิตเล้ยตอนนี้สัปเหร่อคุณผู้ชมค่ะภาพยนตร์จะพันล้านอยู่แล้วนะผีตายท้องกลมสุดเฮี้ยนเลย
โอ สัปเหร่ อ
อืม
หลอกหลอนจนตอนนี้รายได้พุ่งทะยานไปเนี่ยเอาจริงเจ็ดร้อยกว่าล้านแล้วดิฉัน
อ๋
โอ้โฮ
พูดให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็พันล้านนะ
อ
เอาเรื่
ปาติโ
เออนะ
องจริง เรื่อง
ท
และคนที่รับบทผีใบข้าวก็คือไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชมน้องแพมมี่สุทธิดาสาวสวยเสน่ห์แรงจากโปรเจกต์ไทบ้านเดอะซีรี
จริง
โอ
ส์นี่แหละใครที่เป็นแฟนหนังไทบ้านคุ้นหน้าคุ้นตาน้องแพมมี่อย่างดีอยู่แล้วและหนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ยก็แจ้งเกิดให้น้องแพมมี่แบบสุดๆคนไม่เรียกแพมมี่แล้วนะเขาเรียกใบข้าว
้ จริงใบ
เออ
อีผีใบข้าวโอ้
ข้าวใบข้าว
ค่ะ
และเห็นความสวยความแซ่บของแพมมี่สุทธิดาแล้วลืมผู้หญิงชุดขาวผีใบข้าวที่ควรหลอกหลอนไว้
โอ้โฮ
ป๊าด
เลยค่ะ นี่ตัวจริงพอล้างล้างแต่งหน้าผีออกอุ้ยสวยปานนางฟ้า
สวยจังอะ
โอ
คุณผู้ชมนี่นะคะ
เออ
้
อุ้ยหลายคนบอกว่าถูกใจกดไลค์ให้เต็มๆเลยนะโดยเฉพาะหนุ่มๆเนี่ยติดเบรกไว้นิดนึงเตือนก่อนเพราะอะไรรู้ปะ
ค่ะ อืมอืม
น้องแพมมี่เขามีหวานใจตัวจริงแล้วนะจ๊ะเพราะว่าทุกคนรู้จักกันดีลูกศิษย์หลวงพ่อกลวย
อา
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี
ที่เท้าฟื้นเจริญศรีใน
เ
นี่
โลก
ออ
น้องการทัศน
นี้ อ
ปฏิโ
ะ
า
ทมาต่อกันที่ผีสุดสยองจากภาพยนตร์เรื่องล่าสุดธี่หยดธี่หยดในหนังเขาเรียกแบบนี้เออมันเป็นบทสวด
เออ
ค่ะ
ค่ะบอกเลยเรื่องนี้มาแรงนะคะมาแรงมากจริงๆคุณผู้ชมรายได้ทะลุร้อยล้านเพียงไม่กี่วันค่ะสร้างปรากฏการณ์โรงหนังแน่นสุดสัปดาห์กันเลยทีเดียวละ
เออ ก็หลอนนะ
อา
ค่ะและผู้ที่ได้รับบทผีสุดเฮี้ยนในครั้งนี้ก็คือนี่เลยน้องมิ้มรัตนาวดีนักแสดงเลือดใหม่อายุสิบเก้าปีเอง
ฮะ
ค่ะ
โอ้โฮ
น้องหน้าตาสะสวยมากฉันไปดูมาแล้วอุ้ยในเรื่องแบบเป็นตาย่านแท้
อืม
เออ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วตัวจริงน้องนี่สวยมากจริงๆนะคะหน้าตาแบบนี้สเปคใครบ้างยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
อื
เออ น่ารักจัง
ม
นอกจอสวยขนาดนี้นะคะแต่ในหนังธี่หยดอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
อืม
สยองขวัญอีหลีค่ะ
เออน่ากลัวเนาะ
ค่ะ
น้องเล่นบทผีดีมากนี่ฉันกลับบ้านอุ้ยเป็นตาย่านกลัวเลยไม่กล้านอนนะคุณผู้ชมถือว่าน้องแจ้งเกิดเรื่องนี้เลยนะคะแล้วก็จับตาดูให้ดีค่ะเพราะว่าน้องมิมเนี่ยสวยเก่งอนาคตไกลแน่นอน
อืม ค่ะ เออ หรือมาหลอนปิดท้ายกันดีกว่า
ว้ายว้าย
จ้า
กับภาพยนตร์เรื่องร่างทรง
ว้าย ว้าย
เรื่องนี้ค่ะเป็นอีกหนังสยองอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นหิ้งนะคะ กับบทผีอีมิง
เออ
ที่ถูกถ่ายทอดโดยน้องญดา นริลญาค่ะ ในจอคนดูเนี่ยนอกจากโรงหนังออกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะออกจากโรงหนังมาแล้วคือสูดยาดมเลย
ค่ะ อืม
จะเป็นลมซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่
อ
อืม
เพราะผีอีมิงเนี่ยเขาหลอนสุดจริงๆค่ะ
า
แต่ชีวิตจริงส่องไอจีอีมิง โอ้โห คุณผู้ชม
อย่างแบวว่า
แบ๊วมาก
จริง
เออ
สวยออร่าเอาใจคือที่สุด หนุ่มๆหลายคนบอกว่าแบบนี้แหละสเปคผมเลย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เชื่อว่ามาแรงแน่ๆ ปีหน้าเจอเลยค่ะ ผลงานใหม่ๆ แน่นๆ ในฐานะลูกรักนางเอกวิกสามจ้า
อื
อา
ม